สวัสดีครับผม สวัสดีพบกับก้าวตามรอยพ่อ หรืออภิวัฒน์คำทอง หรือมังกรโมบายนะครับ ในช่อง YouTube นะครับผม วันนี้ได้เมล็ดฟักทองมา 20-30 เมล็ด แต่ผมก็จะมาปลูก ผมทำหลุมไว้แล้วล่ะนะครับ ทำหลุมไว้แล้ว แต่ดินมันเป็นดินแข็งเนาะ ดินแข็ง ผมทำไว้ประมาณห้าหลุมนะครับ ใส่หลุมละ 4-5 เม็ดก็โอเคอยู่นะครับผม ก็ผมก็เลยเอามูลวัวที่คอกวัวมานะครับ เพราะมันเป็นดินแข็งเนาะ เราก็เลยเอามูลวัวมา เดี๋ยวเราจะมาคลุกเคล้า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม อันนี้มันเป็นดินแข็งกระด้าง ดินแข็งมากๆ นะครับผม เราทำแบบให้มันโผล่หลุมขึ้นมานิดหน่อย เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝน ถ้าน้ำมันขังมันจะอันนี้เนาะ เดี๋ยวผมก็จะผสม ผมก็จะเอามือโกยโกยเลยแหละนะครับผม อันนี้พวกเศษหญ้า หญ้าหวายขาว พวกรากหวาย หญ้าหวายขาว มันอ่อนเนาะ หญ้าหวายขาวอ่อนๆ เนี่ย ตากแดดไว้ตั้งแต่เมื่อวานก่อนแล้วนะครับเนี่ย แต่มันไม่แห้งนะครับเนี่ย หญ้ารากหวายขาวนะครับ แต่ไม่เป็นไร แล้วก็โคเลโคเล เดี๋ยวเราก็จะ เนี่ย โห หญ้ามันกินลึกเนาะ หญ้าหวายขาวนี่รากเขาจะอยู่ลึกนะครับ รากเขาจะอยู่ลึก เป็นฟักทองเนื้อคางคกนะครับผม ก็ไม่รู้เขาเรียกพันธุ์อะไร แต่ว่ามันเป็นเนื้อคางคก ผมก็จะลองปลูกดูทุกสิ่งทุกอย่าง ผมก็จะปลูกทิ้งปลูกขว้าง ก็รดน้ำพรวนดินไปเรื่อยตามอันนี้ แต่ก็ได้กินนะ ใครว่าไม่ได้กิน ปลูกธรรมชาติบ้านเรา เวลาฝนไม่ตกเราก็รด เวลาอันนี้มันแห้งมันอะไรเราก็รดน้ำนะครับผม อันนี้ผมก็โคเลเอาดิน ผมใช้มือเลยแหละนะครับผม คนไม่พิถีพิถันเรื่องจอบเรื่องคาดอะไรหรอกนะครับ ก็เดี๋ยวก็ใส่มูลวัวก่อนนะครับ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วเราก็จะโคเลห้าหลุมนะครับ ห้าหลุม โอ้ย มีไอ้กิ้งกือด้วยนะครับ กิ้งกือ มันก็จะได้ช่วยปรับปรุงดินเนาะ ผมก็ได้พันธุ์อันนี้มา ฟักทองพันธุ์คางคกนะครับ ก็ปลูกหลุมละ 4-5 เมล็ด ถ้ามันเกิดเยอะเกินก็ค่อยมาถอนออก แต่ว่าไม่ถอนก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับ แต่ถ้าถอนออกมันก็จะดี เดี๋ยวเราก็จะโคเลโคเลปุ๋ยเข้ากับอันนี้ก่อนนะครับ เข้ากับดินนะครับ ให้ดินมีความชุ่มชื้น เวลาเรารดน้ำ เพราะปุ๋ยมูลสัตว์นี่มันจะช่วยความชุ่มชื้นของดินนะครับผม พอ นิดๆหน่อยๆก่อนนะครับ ใส่เยอะมันจะเกิดการร้อนระอุ แล้วพืชมันจะไม่เกิดนะครับ มันจะเน่านะครับ อันนี้คือหนึ่งหลุมเสร็จไปแล้วนะครับผม หนึ่งหลุมเสร็จไปแล้ว ผมปลูกแบบบ้านๆนะครับ บางคนเขาบอกต้องปลูกวันพฤหัส ไอ้สิ่งของที่ปลูกมันจะดกนะครับ ใครจะเชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวหนึ่งหลุม จิ๊บ จิ้มเลยครับ สามรู รูละ 2 เม็ดนะครับ รูละ 2-3 เม็ดนะครับ เผื่อเกิด เอา 3 เม็ดไป ผมคนบ้านๆ ปลูกไป จิ๊บ สามสี่ใส่ไปนะครับ โอเค เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะรดน้ำนะครับ เดี๋ยวปลูกอีกต่อไปนะครับผม ดูแค่นี้ไปก่อน เดี๋ยวผมไปปลูกหลุมต่อไปนะครับ ห้าหลุม ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ ปลูกฟักทอง